นี้ มาไล่นายพล <laughs> นี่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 สวรส เดี๋ยว ตัดหน่อไม้ไป ทำห่อหมก ปาด ไอ ชะอมไหม โหแตกยอดบานเลย นี่ พ่อบอกว่า จะทำห่อหมก หมกหน่อไม้ใส่ไก่
เบื้องจะมีเลือดงามนะ
เกลือ
ไปเบื้องระว่างไปเบื้องไป
เดี๋ยวเบิ่งตัดต้นไม้ก่อน
ก็เราไปบุกเลย จะนอนเลยนอนนะ
พูดหน่อเรือหน่อเลยก็เอาแล้ววะ
ไปเบื้องก่อนเลือด นอนเลย
คือเย็นดีแท้
มันทำไปเป็นไถหน้าแรงระบาดเนี่ย มีปล่อยเขาป่าดีน้ำแต่ที่ไปคือมีพอไป เรื่องเผาเขาจะกินมะพร้าว เอาอยู่บ่ละ
มันไม่ทันได้แก่
โอ้ยมันดีกินนี่เลย
เอาว่ามีมือใหม่จากมาเอา โอ้มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม เตรียม
ก็ว่าเอาแรง
เพราะยังถึงขั้นเอาด้วยโอ้นี่แซงนี่ได้อยู่นี่
โอ้ยมันนี่หน้าผมมันได้เกี่ยวอยู่ เกี่ยวกูมัดไว้อยู่
ว่ะ
แต่ระบุเกี่ยวนะขึ้นไว้กันเลยบุญ เกี่ยวเกาะเอาเกาะนี่เดียวเกี่ยว
ว่ะ
ที่เดียว เอาแซงบัวแซงบัวหัน
ก็เลยเกาะเขาดู <laughs> ถ่ายวี นี่จ้ะ
ไปเพื่อเสียบุญส่งปุกนี้
เหลือสกปรกเผื่อลงเฟซบุ๊กคือ ไล่ในผลเอาซองด้วยในพอแล้วพอ
โอ้เอาไปบุกต้น มัน หลงต้น โอ้ยตายเบิดละ เนี่ย ยึดกันเลย
<laughs> ยาวหลายหลายกินมีเบิดละ
เอาไปเยอะ
เอาไว้ ไว้กินมื้อใหม่
ที่เขาไปด่านำที่เขามีว่ากินเงิน
เอาสองด้วยสามด้วยนี่แหละ
สามสี่ด้วยกันเลย โอ้เรือมาเกาะวะ
เพื่อเรือแล้วแต่มีเด็ด
นี่แม่นเลย
มันหล่นมั้ง
นี่แม่นหล่นแสดงกูเกาะแล้วกูลืมบอกจะมีเบิดมันนั่นกูเกาะแสงนึง
ว่ะ
ไปมึงไปเลย
จะไม่เอาหน่อไม้ก่อนบ่
เอาอยู่
ไม่นี่แหละเขายังเสียเอาขึ้นไปแล้ว
เอาพามานำเนี่ย
ล้างเพื่อได้ไปล้างอยู่พูดก็ได้ ครับ พ่อพามาดู หน่อไม้
ลองถุงมา
เฮ้ยเขายังเสียเอาขึ้นไปเหรอ บริเวณที่ไร่นะครับ ที่ไร่ซอยสิบสี่ ครับดูเป็ดเป็ดเป็ด อยากจะกินปลา ที่มันหล่นปะนะ
จะมีเน่า
ทิมรวด มันจนเป็นอย่างแล้ว เหี้ยเส้นแล้ว
มีเน่า เพราะว่า พอกลัวไว้แล้วมันตรงหลังพอมันจะเปิด
ซองด้วยก็พอแล้ว
สองเรื่องไปเบิดนี่หรอ
เออ มือใหม่ยังจะมาเอาอีกดอก เฮ็ดบกหน่อไม้บ่
อันนี้มันจะหลุดมันเกาะอย่างนี้เนาะห้อยเกาะมันมีไปเนาะ ได้สามตัวเองปะ
เออ ก็เลื่อนหน่อไม้เจ้า
เอา
เอาไว้หั่นล่ะ
ปลามาแล้วบอกปลาเนี่ย
นี่เดี๋ยวเอามาแล้ว
ปลามา บุกทำไมคือ ไก่ที่แมว เงาพวกนี้ไม่ยากหูมัน โหลดกันเลย
ฟังพูนไม่ได้บ่ซะ ฟังพูนไม่ได้บ่
มันส่วนนั้นมันหลังตัว
บ่
เออไปก่อนเอาคุณได้ไปเลย
ได้ก็ลงเอาไว้เพื่อนลำบาก
บุกกินไหมยังมีพอกินนะ ช่วงนี้หน่อไม้มันหลังอะไรไปซื้อมัน
มันไม่ค่อยได้แล้วบ่
ไม่ค่อยได้มันกำลังแกงหน่อใหม่
อืม คือว่าฝนตกแล้วมันได้ตลอด
เดี๋ยวมันเป็น เปื่อนนัวช่วงนี้ก็แก่มันก็แทงของมันต่างหากด้วยเนี่ย
ว่ะ
เราไม่ได้ตลอดด้วยนะ
แสดงว่าสิสิหน่อไม้แพงแล้วตัวบัดนี้
แทงแล้วเนาะ ถ้ากูอัดลำไว้บน
แต่เราอ่านน้ำเฮามันเสียน่ะบ่
มันเกิดใหม่มันแทงมันก็แทงหน่อเบิดเลย
มันเกิดหน่อใหม่
ถ้ากูอัดน้ำไว้เบิดมันเออมันมัน มันออกได้ตลอดปีบัดนี้ ไม่ได้วดไง ต้นพ่อตุ่มน้ำไว้บ่ ทีนี้มันก็เลี้ยงตัวเองเลยมัน ซุมนี้แล้วมันละแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยตัวนี้แหละ มันแทงขึ้นมาเบิดเลย
อ๋อ ลำ
ซุมนี้ เออซุมนี้มันละแทงหน่อมาเบิดได้นี่มึงเห็นว่าตะปูตะปีเนี่ยมันอ่อนแล้วนี่
นี่วะเหรอ
นี่เดียวนี่มันกำลังแทงแล้วนี่
อืม
มันสีซอยมันสีแทงซอยเดียวนี่ ได้เบิดนี่ ตัวนี้ก็ละแกเอามาตั้งกิ่งนี่เลยมันออกมาแล้วนี่เห็นมั้ยล่ะ มันสีใหญ่ขึ้นพวกนี้ เอาถือเอาผาเอาไป
ไปเดี๋ยว
พูดไปเบื้อง
นี่ได้แล้ว
ไอ้บัวบัวอยู่ตรงนี้บัวกำลังเกิดแก้วอยู่
เดี๋ยวไปดู
เกิดดีไปด้วย
บริเวณไร่
คุณมีเม็ดดอกภาษา เข้าแล้วมันมีเบื้องแล้วมันหลังแล้วพอเห็นเบิ้ลแล้ว
นะครับ พวกนี้จะเป็นพวกขา ขา
คุณเบื้องมันสวีมันเกิดนั่นนะ เกิดข้าวเดียวกันเฮ็ดเกิด
ข้าวโพดกำลังเกิดถั่วดินถั่วลิสง
ตัวดินเกิดพร้อมมึงหรอ
เกิดเพียบ นะครับ
เมื่ออาทิตย์สัก่เดือนนี่ก็
นี
ต้นใหม่ๆมันใหญ่มึงหรอ
ว้ายเป็นต้นแล้วข้าวโพด ข้าวโพดได้แล้วได้แล้ว
มันเบิดเลย
อันนี้ถั่วลิสง อันนี้
เพียงนั้น ผู้ล้วนๆนี่ผู้ที่ส่งน่ะแม่นเบิดเลยนี่ อีประมาณครึ่งเดือนนั่นเราพี่เราเพียงของเขาพุ่นหรอ
เออ
ทางเขาเนาะกูเบิ่งแล้วมันหลังละพอไปเบิ่งแล้วมันนี่
สิได้ขายแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ขายกูเหลือจะเบิดนั่นแหละ พวกปูเบิดแล้วได้นี่เนี่ยที่ซักรักไว้นี่ ประมาณเดือนนึงไป เพียงเลยของเขาเรา
เออ
หกหกสิบห้ามื้อขายได้ ดอก มันเลยขายเดือน ละพฤศจิกาเนี่ยขายเดือน ก่อนปีใหม่เนี่ย
เออ
เพราะว่าท่านว่ามันจะแก่พูด